ชื่ออะไรครับ ชื่อบันไงรอสวนอยู่เนี่ย ชื่ออะไรครับ ชื่อบันไง ยิงเลยยิงเลยยิงเลย เออ นี่ไง สวัสดีครับ เกมนี้สงสัยเราน่าจะได้เล่น โอ้โห คิวเลนละหรอ นะครับ โอ้โห มาครับ เกมนี้จะเล่นคิวเลนนะ ซึ่งคิวเลนเนี่ยเป็นตัวแบบ ตัว win rate ผมเลยนะ ดู win rate ดิ ตอนแรกมัน70นี่นะ ต้องโชว์วันนี้ ตอนแรกมันก็70ทั้ง2อันแล้วครับ แต่ยิ่งเล่นยิ่งแพ้นะครับ คิวเลนตัวละครแม่ง ไม่เฟี้ยวเลยนะจะตลอดด้วยความโหดของคิวเลนที่ยังไม่มีใครเข้าใจในตอนนั้น แต่ตอนนี้สงสัยแม่งเข้าใจกันดีไปหมดแล้ว อย่าโดน อย่าโดนดึง อย่าโดนดึงเอ้ย เดี๋ยวร่วง รอเขาโซ่หลุดก่อนนะ โอ้โห แม่งเล็งที่ตัวอีก I just want it in my bag <laughs> in the bag หายเสียดายนะครับ มูหลาดเลือดเราโลเดี๋ยวต้องกลับไปก่อน ถ้ามูหลาดอยู่นะ ผมบอกเลย I got money in my bag in my bag เลยนะครับ I got money in my bag in my bag รอ อยู่นิ่งแต่กินเรียบ เอาอันติก็ไม่บอก แม่งเอ้ย เอาเปิดเลยดีรออะไรอ่ะ I got money in my bag in my bag ไม่ต้องกลัวโดนล้านะครับ โดนล้าจนชินแล้ว I got money in my bag in my bag โอ้ย มันไม่มีฟ้าวะ เออ มันไม่โดนมันก็เข้าไม่ได้นะ ไปดีกว่า I got money in my bag in my bag โอ้ย มันจะยกทำไม ได้อยู่ดี สวยอยู่ มาดิ มันมีแล้วนะเรื่องอ่ะ เขาแจ้งกันเข้ามาแล้วนะครับ ตอนเนี้ย ตามหาตัวกันให้ควัก เงินมางานเดินครับ เงินเดินงานหาย โอ้โห สวยไป I got money, money in my bag ดูดิครับ ความกากของคิวเลนก็คือ โดนนิดโดนหน่อยจะร่วงอย่างเดียวนะ มันเป็น assassin ที่บางมากเลยตัวหนึ่ง และไม่มี skill เข้าถึงตัวที่เร็วกว่าล่องหนงงๆง่อยๆ ที่เขาเห็นกันแบบตั้งแต่บางอ้อ มันเห็นชัดเกินนะครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้เลย เออ ลืมบอก rune นะ บอก rune หน่อยดีกว่าเผื่อใครจะเล่นนะครับคิวเลน rune ที่ผมใช้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน จำไม่ได้แล้ว แต่คิดว่าน่าจะเป็น Rampage นะครับ rune damage คี Assassinate นะครับ rune damage วิ่งเร็วแล้วก็ Dragon Claw นะครับ อย่างละ10เม็ด ไม่ก็สปิริตเนี่ยแหละ ไม่สปิริตก็ Assassinate จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ค่อนข้างหวังว่าให้เป็น Assassinate มากกว่า เพราะจะแรงกว่าเยอะเลยนะครับ คิวเลนไม่จำเป็นต้องตีเร็วนะครับ แต่ตีเร็วหน่อยก็ดีนะ ฟาร์มง่ายดี <laughs> จริงนะครับ ใส่สปิริตมานะ Assassin ตัวที่ใส่สปิริตมา แม่งเหตุผลน้อยมากก็คือแม่งจะเอามาฟาร์ม ไม่งั้นแม่งฟาร์มช้าจัด อันนี้มีจับนะเดินอย่างเงี้ยรู้หรือรู้มือกันอยู่อะ ดังนั้นเราเข้านะครับ I got money <laughs> นี่ in my bag เรียบร้อยนะครับ มับเข้าให้ หวนไป หวนไป ลุ้นว่าพอ แม่งกนี่มาแบกเฮ้ย รอดเหรอ รอดได้ไงอะ โอ้ my god ไม่ได้ เป็นผมผมไม่เอาแล้ว อุ้ย ชิบหายแล้ว ไอ้ก็มาที่นี่ไม่ลงมาสิ ลงมาสิตาเอ้ย เอาดี เอาลำ เอ้ย skill ลั่น โอ้โหผมจะกด cancel ไอ้ทูเลนมันลากหลั่นแล้วเนี่ย มันลากหลั่นแล้วตอนนี้หยุดไม่อยู่อะโซหลุดอะไอ้ทูเลนอะ โอ้ โซหลุดจัด ต้องใจเย็นๆก่อนนะจ้า ต้องใจเย็นๆก่อนนะคำสมิดา โอ้ย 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 คำสมิดา คำสมิดา คำสมิดาสักนิดหนึ่งนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ late game เราคิดว่าน่าจะมี picture กว่านี้นะ โอ้โห กด panic ไปแล้วอีก I got money นะนี่ in my bag มาดิ ฮิฮิไม่มีอะไรเลย I got money นี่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  I got money นี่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  ตัวอะไรวะเพื่อนเราเหรอ ไม่รู้มันเป็นตัวเลย นึกว่าไอ้นี่นะตอนแรกอะ เทล ไม่ใช่เทล มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นเฮด <laughs> มาแบก เอ้ยนี่ แบก โอ้โหนี่ยิงเลย ยิงเลย โอ้โห ยิงใครอะชิบหาย โอ้มูลาดเอ้ย สู้ๆเด้อน้องรัก ขอให้น้องรักปลอดภัย ก็มานี่เดินนี่ in money in my bag ปะปะปะเบ้บูบูเบ้บูบูบู สวย ยื้อเวลาให้เอา dark ได้อยู่มั้ง The money the money in money in my bag ดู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 ไม่มีแผ่นนี้ไม่มีแผ่นนี้ ไม่มีแผ่นนี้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  ไม่มีแผ่นนี้ไม่มีแผ่นนี้ไม่มีแผ่นนี้ late game เรามีตัว poke ตัว poke ตัว poke เยอะทูเลนเดี๋ยวก็ร้องแหละให้ผมเดาอ่ะไม่ไหวหรอกทูเลนอ่ะเจอสภาพสังคมบีบรั้งบีบล้อม เอ้ยอะไรวะ ฮะ ทูเลนมันทำไมผมแทงเข้าไป damage ไม่ขึ้น เกมแม่งกาก I got need the money in my bag in my bag มันนี่ตัวนี้ตัวนี้ ตาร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 าดีเว้ยแล้วทำไมผมออกไม่ได้สักทีฟาเนียทูดเอ้ยกดให้มันโดนน้อย ดุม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  ลองหนหิวเลือดตึกตึกหิวหิวเลือดตึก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  โอ้ไม่มี buff ไม่มีอะไรเลย ติงติงติงมีติงอะไรเยอะแยะ ติงอะทองติงอะทองติงอะทอง in my bag in my bag ดูครับดูความเร็วในการ ข่วนของคิวเลนโอ้โหโคตรโคตรโกง ใครมาครับเนี่ย Money in money in my bag in my bag อุ้ยโทษโทษ <laughs> ลั่นเลย อันนี้ money in money in my bag in my bag โทษทีนะครับคิวเลนเอ้ยไม่ใช่คิวเลนฟอร์เรน เผลอลงไม้ลงมือเพลินไปหน่อยโอ้โหขอโทษจริงๆไม่ได้ตั้งใจนะจ๋าอย่าว่ากันเลยนะครับ ผมทำไปโดยแบบเพลินๆนะกำลังแบบ feel เพลงไง <laughs> โอ้โหเมื่อนี้คือเข้าไปเต็ม skill แล้วเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าไม่ควรทำนะแม่งเอ้ยเพื่อนเราขึ้นสวรรค์ไปซะแล้ว แค่นั้นคือตายเลยนะแม่งแรงจัดหลังเลยไง แม่งเล็งหลังให้ตึงๆโอ้ timing creep โคตรส้นตีน อามานี่นามานี่มาแบก โอ้โห มันเอาถึงที่สุดเลยเหรอ อันนี้กะแจ้งความปะ โอ้โหอย่างโกงอ่ะ แต่อันตีโดนน่าจะล่วงอยู่ดีอ่ะโอ้โหไม่ล่วงด้วย โอ้โหเราล่วงด้วยเอาแล้วไง ชื่ออะไรครับชื่อบันไงรอสวนอยู่เนี่ย ชื่ออะไรครับชื่อบันไงยิงเลยยิงเลยยิงเลย นี่ไงคนเรามันต้องเชื่อในแบบ เชื่อในเรื่องของตัวเองนะครับแต่เพื่อนไม่ได้ยินนะผมไม่รู้ผมจะพูดไปทำไม <laughs> ต้องพูดเหมือนเพื่อนได้ยินอะ แต่อย่างน้อยเพื่อนเรารู้กันไงว่ายิงเลยยิงเลยอะ อันนี้คือมาถูกทางนะครับ เมื่อนี้ควรยิงกันถูกแล้วเพราะถ้าเราปล่อยให้เสือกัดผมไปเรื่อยๆใช่ไหม มันจะฮิวเลือดได้ด้วยนะครับตอนกัดอะมันจะ ไม่ดีนะครับ มันจะทำให้เสียเวลา โอ้โห โดนผมก็ไม่กล้าเข้าเด้อแม่งโอเมนนะ แม่งอะไรวะเนี่ยเอา กะเอาพังอะวันเนี้ย เอ้ย ไม่นะผมตายเฮ้ยลาวิวทำไมนายถึงทำแบบนี้ล่ะนายไม่ตีแม่งเหรอครับน้องโอ้ยชิบหายแล้ว skill ผมไม่มาเมื่อนี้สงสัยแล้วพี่คิดผมทำได้ผมไม่มี skill จบเลย ไม่ enjoy เลยอย่างเงี้ยไม่ enjoy เลย โอ้ยแม่งเจอตัวผมด้วย ผมไม่ได้ไปก่อคดีอะไรไว้นะครับ ถ้าผมออกโอมิอาร์มผมไม่ได้ออกนี่เลยเนี่ย ก่อเกิด ไม่เป็นไรก่อเกิดไม่ต้อง เกิดมาครั้งเดียวต้องใช้คุ้มนี่มันใหญ่แล้ว กามานี่ดูมานี่มานี่ มานี่ดูมานี่ โหสวยจัดอะโหสวยจริงตายเลยนะเอาแบบมิดอะ มิดด้ามอะ ฟิตมิดด้ามแจแวดแจแวด หาเลย หามุมเลย เอานะเอานะ อย่าหู เฮ้ยโคตรแรงเอา เกิดเลยดิอย่างเงี้ยเกิดเลย กลับสวย ชิบหาย ก็มานี่มานี่มาแบก ก็มานี่ดูมานี่ดูมานี่หาดิ อย่าให้มันกลับง่ายๆ ก็มานี่มานี่มานี่ เร็ว ก็มานี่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 มาแบก โลโดเดโดเดโดเดเดอินาดีอินาเด โดเดโดเดโดเดเดเฮ้ย what the fuck tower doing โอเค เล่นคิวเลนไม่แพ้ผมก็ดีใจแล้วนะครับตัว win rate ผม ตอนนี้แบบจาก75ตอนนี้มันเหลือ68แล้วเหมือนที่เพื่อนๆเห็นนะแม่ง เกมกากไอ้เย็ดเข้ จาก75นะเว้ย win rate คิวเลนผมอ่ะโอ้โหแม่งเล่นซะเสื่อมเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเกมนี้ชนะ เอเซนก้าโคตรแรงฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวล้วงเป็นตัวเป็นตนนะครับก็เลยเจอเอเซนก้าผมแบบโป๊ะโป๊ะแป๊ะแป๊ะไป แต่ไอช็อตอารัมจับอ่ะโคตรงงอ่ะ